สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง PR บ้านๆนะครับ วันนี้เราจะมา DIY การเปลี่ยน เซ็นเซอร์ Ford Fiesta นะครับรหัส 0715 นะครับ ก็จะเป็น Input Turbine นะครับเซ็นเซอร์ A นะครับ เนี่ยจะเป็นรูปที่ผมได้ ถ่ายมาให้ดูนะครับอันนี้ก็ผมก็จะตั้งกล้องเข้าไปข้างในนะฮะ มันจะอยู่ ใต้ ท้องรถนะครับเราจะมองได้จาก เพลาขับฝั่งซ้ายมือฝั่งคนนั่งนะครับ ตัวของเซ็นเซอร์จะเป็นตัวสี เทาๆนะครับ ที่ผม จับลูบๆคลำๆอย่างนี้นะน็อตก็จะเป็นน็อต เบอร์ 8 นะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ใช้ตัวกอแกกนะครับ ไขออกมาครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กับช่อง PR บ้านๆครับทำอะไรง่ายๆง่ายๆให้ทุกคนได้ดูนะครับถ้าเราจะ มองขึ้นไปนะครับ จะเห็นเลยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์สีเทาๆนะครับนะตัวนี้จะเป็นเพลาขับ ฝั่งคนนั่งนะครับ เราแม่แรง ขึ้นแล้วก็ เอาไฟส่องขึ้นไปก็จะมองเห็นเลยครับจะมี2ตัวนะครับ ตัวที่เป็นเซ็นเซอร์ A อันนี้ที่ผมกำลังเปลี่ยนนี้เป็นสีเทาถ้าเป็นเซ็นเซอร์ B จะเป็นสีดำนะครับอยู่ใกล้ๆกัน นะครับก็ถอดออกมาแล้วถอดง่ายๆนะครับน็อตเบอร์ 8 เผื่อใครมีตังซื้อเซ็นเซอร์แต่ไม่มี ตังค่าเปลี่ยนนะครับก็ทำตามคลิปได้นะครับ เรียบร้อยแล้วถอดออกมานะครับ ผมจะไม่ถอดปลั๊กก่อนนะครับเพราะปลั๊กของ Ford Fiesta ค่อนข้างที่จะถอดยาก นิดนึงนะครับแล้วเรามาถอดข้างนอก เอานะครับ อันนี้ผมก็จะวัดตัวที่เสียนะครับ ตั้งย่านมิเตอร์ไป ย่านโอห์มนะครับเป็นเมกะโอห์มนะครับ อันนี้คือตัวเสียนะครับ ตัวเสียนี้เราจะวัดได้อยู่ที่ประมาณ 16 จุดกว่านะครับ อันนี้คือฝั่งไหนก็ได้นะครับซ้ายขวาก็ได้นะครับ หรือว่าจะสลับกันก็ได้นะครับมันจะค่าไม่เท่ากัน แต่ตัวที่เสียมันก็จะขึ้น ตั้งแต่ 10 ขึ้นไปครับ 10 จุดขึ้นไป เดี๋ยวผมจะวัดตัวดีให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เป็นตัวที่เสียนะครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งเนี่ย เมื่อกี้นี่16อันนี้ก็ประมาณ12 13ตัวเลขมันจะไม่นิ่งนะครับ ก็คือเวลามันสั่งงานแล้วมันจะสั่งงานไม่ตรงฮะ เหมือนกล่องมันสั่งไป A แต่มันไป B ไป C อะไรอย่างเงี้ยครับ สั่งกอไก่ไปขอไข่คอควายอะไรอย่างเงี้ย ครับเกียร์เราก็จะกระตุกนะฮะอันนี้ไม่มีไฟโชว์นะครับ ตอนรถที่ผมเป็น นะฮะอันนี้จะอยู่ที่ 0.9 นะครับ ถ้าวัดอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น 0.6 0.6 แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมฮะ 0.9 ครับ 0.930 นะอันนี้คือตัวดี นี่ตัวซื้อมาใหม่นะครับ นะฮะ 0.9 กว่า เดี๋ยวเราก็ นำกลับไปใส่เลยฮะ วัดเสร็จแล้วเรารู้ว่าตัวดีตัวเสียนะครับ อันนี้คือตัวใหม่นะครับ โอเคเราไปติดตั้งนะครับผมก็ รัดขั้นตอนเลยปุ๊บปั๊บใส่ปุ๊บ นะครับแล้วก็ไขๆบีบเข้าแล้วก็เสียบปลั๊กคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะมันจะถ่ายยากนิดนึงนะ มันแคบนะเพียงแค่ ใช้มือ ข้างใดข้างหนึ่งเข้าไปได้แค่นั้นเองฮะ โอเคนี่เราจะมาที่ หน้าเรือนไมล์แล้วนะครับผมก็จะเอา OBD ครับ OBD มาเช็คดูนะครับว่าขึ้นหรือเปล่า นะครับไม่ขึ้นนะครับ หายไปแล้วนะครับรหัส ที่ขึ้นตั้งแต่ ตอนต้นคลิปนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับขอบคุณครับ